ครับพี่น้องครับ 15 มีนาคมครับมื้อนี้อยู่ที่บ้านหนองบัวน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านหนองบัวน้อยครับพี่น้องอยู่วัดบัว
วัดบัวรพา
วัดบัวรพาพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเตรียมงานนะครับ บุญผะเหวดมหาชาตินะครับมื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งว่าเพิ่นเตรียมงานนะครับมื้อนี้เพิ่นกำลังเตรียมงานเลย
ชาติ
มื้อนี้ลงพื้นที่มาเยี่ยมเพิ่นครับมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับเพิ่นกำลังเตรียมงานเลยนะครับพ่อเดี๋ยวที่สำคัญครับมื้อนี้อยู่กับพ่อผู้นำเนาะ
ครับของกม
กม
กรรมการหมู่บ้าน
กมเด้อว่ามันตอบห้อง นะครับผู้ใดที่เป็นลูกเป็นหลานนะครับ ที่อยู่ทั้งไกลทั้งไกลนะครับอยากให้เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะนะครับ นอกจากบุญผะเหวดแล้วก็สิมีอย่างอื่นที่อยากให้พี่น้องเราได้เบิ่งนำอยู่นะครับผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับในการเตรียมงานบุญผะเหวดนะครับว่าบ้านหนองบัวน้อยนะครับเพิ่นมีการเตรียมแบบใดเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพ่อเขาบอกไปนำนะครับทายไปนำครับผมครับถึงไหนพ่อไปฟัง
ครับโอ้แดดซองจังน้อยเนาะ
โอ้แดดซองจังน้อยเนาะ
ตอนแรกแดดลมตกนี่ครับ
ครับผม
มีแต่มีแม่บ้านมีคณะกรรมการฝ่ายแม่บ้านเพิ่นกำลังมาจัดแต่ง
ครับผม
ใส่ผ้า
ครับ
ผ้าพระเวทผ้าหรือติดธงติดหยังครับ
อันนี้นี่ ไอเดียได้มาจากไสพ่อในการ
ไอเดียนี่คือจากความคิดของคณะกรรมการของแม่บ้านเพิ่นแน่ของทุกคนน่ะที่ว่าอยากให้สวยงาม อยากให้เป็นที่ว่าสมกับว่าเป็นพระเวทนะบุญพระเวทเลยเพิ่นไปสรรหาจังไปได้ยุ่งแมงมุมได้ดอกไม้นี่นี่นี่คืออันหนึงเพิ่นไปหาเอามาคือดอกสะแบง
โอ้ดอกสะแบง
ดอกสะแบงนี่ไผก็ว่ามันหายากว่าแถวห้องบ่ขายมีเด้
แม่นแม่นครับ
แถวห้องที่บ่มี
ต้องไปหาในป่าเนาะดอกสะแบงเนาะ
โอ้ยในป่าใน ป่าเนี่ยเป็นน้ำไห้นะหน่อยอยู่สิมีดอกสะแบง
ครับ
นี่นะต้นสะแบง ผู้ใดก็ว่าห่วยมันคือกันกับดอกต้นเกี้ยงกับตั้งหนึ่งเด้เพิ่นว่ามันคือกันเด้แต่ว่ามันก็คนละอย่างนะครับ นี่แหละแม่บ้านกำลังจัดแต่งแบบเป็นผาเป็นอันนี้เพิ่น
ครับเป็นทุ่งเนาะเป็นทุ่งเป็นผ้าขาวม้าเอาผ้าขาวม้ามาให้เป็น
ครับ
ไอ้ผ้าม่านงามๆเนาะพี่น้องครับ
ผ้าขาวม้าแม่บ้านเพิ่นมาไอเดียเพิ่นให้เฮ็ดออกมาล่ะเพิ่น
ครับ
บอกกันได้
นี่ก็พาพี่น้องครับมาเบิ่งครับบรรยากาศผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานเนาะ
อยกให้มันสมว่าเป็นบุญพระเวทนะ
ครับ มีหลาน
อยากเป็นพระเวสสันดร
ครับ
มากับเขา
ตะกี้นี่จะเป็นผ้าขาวเนาะเป็นผ้าขาวเป็นรูปลายต่างๆนะครับที่เพิ่นเอา
มีรูปลายมือกับมือเพิ่นแห่เด้มือแห่สิมีเด้
สิมีเนาะ
ยาวอาลาดเพิ่นเด้โอ้ยยาวอีหลีเด้พระเวทอ่ะ
เป็น พระเวสสันดรเนาะ
ครับพูดแล้ว
ฝากอันลูกฝากหลานด้วยครับผู้ใดอยู่ข้างไก่เฮ็ดงานอยู่กรุงดอกกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านเฮาครับพี่น้องครับผู้ใดที่อยู่ไกลมาบ่ได้ก็สามารถสมทบได้สมทบทุนได้คือกัน
นี่ครับ
เนาะผู้นั้นผมกำลังเฮ็ดพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
แม่บ้านมีแต่ผู้กันมีแต่ผู้กับ
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งอันนี้เฮ็ดเองเลยได้บ่ได้จ้างนี่นี่ครับ คือมาหน่อยแท้แม่มื้อนี้
โอ้ยมาในเครื่องนึงแล้วเด้
เอาเพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับไปแล้ว
มาครึ่งนึงแล้ว
พากันกลับหมดตัว
โอ้แปลว่า
เออ
ตอนที่เฮ็ดนี่มาหลายกว่านี้แม่นบ่
ตอนแรกก็สิมาอีก
โอ้ตอนแรกสิมาอีก
ครับ
ค่ะ
โอ้แปลว่าบ่ได้มาส่ำนี้เนาะ
นี่ก็พากันเลิกงานมากับผู้เพิ่นก็ไปงานเลิกงานเฮาก็มาเบิ่งมาแย่งมาซอยเบิ่งซอยกันนะครับ
โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับที่มันเฮ็ดดีเฮ็ดงามพุ่นนะครับพวก
เดี๋ยวแม่นครับนี่แหละครับ
โอ
ไอเดีย้ของเราอยากให้มันสวยงามอยากให้มันสมว่าเป็นบุญ
ครับผม
บุญมหาชาติบุญพระเวท
ครับบุญใหญ่เนาะครับเนาะ
มีหยังก็ตกแต่ง ออกไอเดียว่าความคิดโม่นี่ไปขึ้นเฮ็ดใหม่ให้เบิ่งว่าให้มันดูดี
ครับ
ของบ้านเฮา
โอ้เบิ่งอันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอันเพิ่นกำลังจับดอกนะครับประดับประตูทางเข้าเมือง นะครับมื้ออื่นแห่พระเวทก็สิเข้านี่ละแม่นบ่เข้านี่คือเข้าพุ่น
เออแม่นแล้วตอนนี้
เขาฟังพุ่นละกับประตูใหญ่กับประตูใหญ่นั่นน่ะอันนี้กับประตูใหญ่เขาประตูใหญ่
เข้าพุ่นออกนี่ โอ้เข้าประตูใหญ่
มัดสองเสียง
นี่ก็คือเฮ็ดครับผมให้สำรองให้มันเบิ่งดูดีสวยงาม
โอ้อันนี้มืออาชีพเนาะนี่เนาะมืออาชีพเลยเบิ่งพี่น้องเบิ่งจากว่ามืออาชีพบ่มืออาชีพเบิ่งครับ
<laughs>
อันนี้เจ้าพานี่โอ้ยนี่แหละครับสื่อถึงความสามัคคีนะครับพี่น้องเบิ่งก็จะได้ผ่านและอันนี้ครับมีความสามัคคี
เอาจะเพิ่มเนี่ย
เบิ่งเอาเลย นะครับครับอันผู้ใดเป็นลูกเป็นหลานเนาะนะครับนอกจากเข้าสีแห่พระเวสสันดรแล้วเอาบุญพระเวทมหาชาติแล้วนะครับฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วนะครับสมเงินที่พี่น้องนะครับเพชรบุญมานอกจากเอาใส่กันเทศน์แล้วนะครับที่เหลือ คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อก็สิเอามาบูรณาการเฮ็ดหยังก็พ่อเดี๋ยวพ่อบอกรายละเอียดพี่น้องเขาเนี่ย
ก็ สิมีมาบูรณะ ศาลาหลังเก่านี่
ครับ
เฮ็ดเป็นโรงครัว นะครับเป็นโรงครัวไว้ต้อนรับแขกไปไทยมายามเพิ่นมา มันบ่มีหม่องที่เฮ็ดเป็น ที่ กินข้าวกินน้ำเฮามาทางไกลแขกไปไทยมาครับ
เดี๋ยวให้พ่อพาเขาเบิ่งข้างในเนี่ยว่าเขาสิบูรณาการหม้องใดเนี่ยนะครับสิพัฒนาหรือสิบำรุงหม้องใดเนี่ย
นี่ครับ
พ่อบอกรายละเอียดให้ฟังเนี่ยอันนี้ก็คือ โทษนะพ่ออันนี้ก็คือสภาพนะครับ
สภาพ
สภาพตอนที่
สภาพนี่ล่ะก็สิ
นี่คือให้พี่น้องเห็นนะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไปเบิ่งก็ได้ครับผม
มี ครับ
อันนี้ก็คือ
ใช่ไปเลย
ภาพนะครับอันนี้คือปัจจุบันนะครับที่นี่นะครับ
ครับ
เงินที่พี่น้องสมทบทุนมาเนี่ยก็สิเอามา บำรุงหมู่นี้ล่ะแม่นบ่พ่อมันใช้งบประมาณเท่าไหร่พ่อใช้งบหลายบ่
ครับ โอ้ยประมาณสิขึ้นไปหลายอยู่เด้สิบ่ได้เป็นแสนขึ้นบ่ได้ แสนสองแสนพุ่นละ
ครับผม
เพราะว่าเฮาสิได้ขยับ ถอยไปเฮาสิยกหลังคาขึ้น ยกหลังคาขึ้นยกหลังคาขึ้นแล้วเฮาก็สิ อันนี้เฮาสิเฮ็ดสูงขึ้นมาอีกหน่อย เฮ็ดสูงพื้นเฮาสิเฮ็ดสูงระดับกับตัวทั้งหลังยกมาแล้วก็สิเฮ็ดเป็นตัวมีเตียงมีหม่องที่เก็บถ้วยซ้ำเก็บเป็นอุปเครื่องครัวของเฮานี่ล่ะของทางวัดเฮานี่ล่ะเอาไว้เป็นสัดเป็นส่วนเป็นช่องเป็นช่องอยากให้เบิ่งมาจับมาใส่เอาง่ายบ่ได้ไปเกะละกาเด้อเจ้าเครื่องของเครื่องของพระของเจ้าของสงฆ์จังซี่ก็สิเอาออกนี่ก็สิไม่มีไปเก็บหม่องข้างใหม่
ครับ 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 ครับ
อันนี้สำหรับโรงครัวโรงหยังสิบ่ให้มีปนเปกันว่าอยากไปได้มาเพิ่นก็ เป็นตาญาติเป็นหยังอยากให้มัน อยู่ดีกินดีอยากนี่นะบ่อยากว่ามีจังซี่โรงเย็นมีโรงเย็นมาอยู่นำจังซี่มันผู้เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็ยังตื่นๆอยู่เด้แม่นบ่ล่ะน่าจะอยากให้เก็บเป็นลักษณะเป็นให้มันถูกทางให้ว่าให้
อืม ครับ อืมครับ
เป็นครัวเป็นนั่นแล้วก็ให้ เบิ่งดูดีนะจะจัดแต่งให้มันดูดีของ เฮานี่ล่ะครัวของเฮา
ครับวันนี้พี่น้องก็ ที่เพิ่นบอกมาเนาะนะครับที่พี่น้องเห็นนะครับตอนนี้ภาพปัจจุบันก็คือเพิ่นอยากจะเอาหม้องนี้นะครับหม้องนี้ให้มันดีขึ้นนะครับ
ครับ
หลังคาหลังหยังเพิ่นก็จะดีให้มันขึ้นนะครับให้มันใช้งานใช้สอยได้คือตอนนี้มันใช้สอยบ่ได้นะครับเวลามีบุญมีงานเนี่ยมันต้องไปเฮ็ดข้างนอกมันบ่พอพวกโรงครัวต้องเฮ็ดข้างนอกเพราะว่าเฮ็ดข้างในบ่ได้
ครับ ครับ ครับครับ ครับต้องครัวต้องออกไปเฮ็ดข้างนอกจังซี่เฮ็ดทางในก็เฮ็ดสิล่ะเฮ็ดไปก็เฮ็ดแหน่ก็
อืม อืม
มันคือว่าล่ะนะมันเฮาต้องมันคับแคบนะนี่ล่ะ
ก็คือฝากพี่น้องเนาะผู้ใดที่อยู่ทางไกลทางไกลนะครับอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหรือว่าเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับเป็นลูกเป็นหลานที่ยังคิดฮอดบ้านที่เจ้าของเคยอยู่นะครับคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆนะครับมื้อนี้นอกจากสิเอาบุญใหญ่นะครับมาฝากแล้วก็ยังสิอยากเชิญชวนพี่น้องครับหรือผู้ใดที่อยากร่วมสมทบทุนนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง FC ในช่องผมเนาะ ลูกหลานบ้านหนองบัวน้อยนะครับก็สามารถที่จะสมทบทุนได้นะครับผ่านพ่อ
ครับ
นะครับ
ครับผ่านของ
เบอร์โทร
พ่อของคณะกรรมการเพิ่นนะครับก็มีของเบอร์โทรนะครับ
ครับ
098นะครับ5032378นะครับ
เกือบแม่นบ่ได้เบอร์โทรเราบ่เนาะ
<laughs> ก็ไม่
มือหลังเนี่ยต้องจำให้ได้เด้อบ่เด้อ
ครับครับ
นะครับเนาะอันนี้ล่ะพี่น้องครับก็ถือว่ามื้อนี้พามาเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องแล้วนะครับมันก็เป็นบ้านหนองบัวน้อย
เออ ครับ ครับ
มื้ออื่นมันก็จะแห่พระเวทนะครับอ้อมบ้านแล้วก็ค่อยเข้าเมืองผู้ใดที่อยู่ใกล้นะครับผู้ใดที่
ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังก็สามารถมาร่วมแห่นำกันได้นะครับมื้ออื่นบรรยากาศก็สิม่วนเนาะครับบ่เนาะ
ครับ
นะม่วนหัวแซวนะครับเข้าเมืองเฮานี่ล่ะนะครับ
เป็น มื้อหยุดพอดีก็มีผู้ไปทำงานก็มาวันเสาร์วันหยุด
แม่วันเสาร์เนาะมื้อวันเสาร์นะครับเสาร์ที่16 นะครับผู้ใดที่ถือเลขก็เอามาแห่นำกันได้
ครับ อา
นะครับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ได้ถือเลขได้พี่น้องเด้อถือเลขได้ครับเด้อได้ตัวดีก็ขอให้ได้ถือเลขรางวัลที่1 ผู้ใดถือเลขรางวัลที่1แล้วนะครับบ่ว่าที่ 1ที่1ที่2ที่3หรือว่าใต้ดินก็สร้างนะครับเนาะอันอย่าลืมศาลาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ครับครับ ครับ อา อา ได้หัว ศาลาศาลาศาลา
นะครับ เอามาเฮ็ดเอามาร่วมบุญนำกัน
อืมครับ
เนาะพ่อเนาะสำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้นะครับก็อวยพรให้ถือเลขหั่นล่ะบ่มีหยังหลายดอกให้สุขภาพแข็งแรงครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
สำหรับมื้อนี้ครับเอาบุญมาฝากส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณพ่อคุณยายครับผม
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ